วันนี้เราก็มาซ้ำที่ห้วยสะพานอีกรอบนะครับ วันนี้ดินแห้งหน่อยฮะ เมื่อคืนฝนไม่ตก ไม่ค่อยลื่น กำลังดีฮะดินแน่นๆ เดี๋ยววันนี้เรา จะไปเนินไหนบ้างเดี๋ยวไปคอยดูกันครับไปลุย น้ำกลางเนิน วันนี้เอา Garmin มาเปิดนะครับขับตาม แมป ลายแข่งเก่าฮะปีสองพันยี่สิบเอ็ด โอ้ย อันนี้มันคือ อะไรครับเนี่ย อันนี้เราขับตาม Garmin พามานะฮะ สุดยอดอะไรวะ บนยอดเขาห้วยสะพานนะครับ ยอดเขาป่ะ โอ้ชันดิ่งเลยวะ โอ้ย นี่คือ ยังไม่เคยมานะครับเราต้องเดินมาสำรวจเส้นทางก่อน Garmin บอกให้ลงมาทางนี้ครับ ประเด็นคือถ้าลงมาแล้วจะขึ้นได้ไหมขอเดินสำรวจกัน ไปลงทางนี้อันตราย หรือว่าจะเป็นแปดเซียนในตำนานแปดเหลี่ยมในตำนาน คิดว่าใช่วะ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าหุบอะไรนะครับ <laughs> แต่เขาเขียนว่าเครื่องหมายตกกระจาย แต่มีแอโร่ชี้ไปทางโน้น แต่แม่งชันมาก ไม่ไหวว่ะ อันตราย ไม่รู้เส้นทางด้วย ถ้าลงไปแล้วมันไปต่อไม่ได้ก็ มันย้อนขึ้นมาก็ไม่ได้ ไป ตามแมปดีกว่า โอ้ โอ้ยหนาม รับรุย โอ้ ล่องอย่างลึก ยาวๆ ขึ้นก็ขึ้นยาวๆ ลงก็ลงยาวๆ มันพะยะค่ะ ดูดวิญญาณนะครับ ขึ้นข้างๆ ก็ตรงกลางทางเละ เทคหนึ่ง คราวที่แล้วมาทางลื่น คราวนี้ทางแห้ง แต่ดินฟูมากครับ มาแล้วแงนแงนแงน เติมมา โอ้นี่ จะมาทำไมทางนี้เรา มาทางนี้ ลากไม้ลากไม้ดินมันฟูแล้ว
โอ้ยหนักหมายนิดเดียวเอ๊ะทำไม
อืม
ไม่ได้
ดินมันฟูอะดินมันนิ่ม ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ <laughs> ทำไมอ่ะ ฮะ โลกหายเหรอ
โลกหาย
<laughs> ไปลง ลงหรือเปล่าวะ <laughs> ลุย เออ ทางลม เออเนินอันนี้เป็น เส้นทางใหม่ที่เพิ่งมาวันนี้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร เพราะฉะนั้นก่อนจะเข้าไปเหมือนเดิมครับ เดินมาเช็คเส้นทางอ่ะ แล้วเดี๋ยวเข้ามันออกไม่ได้ เออ ใช้หุบสามพันหรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะใช่ละ นี่น้ำตกหยิมหยิม มีไอโล่ขึ้นมาทางเนี้ย ขึ้นขวาไปเดี๋ยว วันนี้หมดแรงแล้ว ไว้เดี๋ยวรอบหน้าเรามาเก็บเนินนี้กันครับเดี๋ยวไปถามเจ้าถิ่นด้วยว่าเนินอะไรใช่หกสามพันมั้ยโอเค หากินโค้กดีกว่า ฮะ โหดลากไม้โผล่เยอะเลย ก็ได้เหงื่อก่อนกลับแหละ จะย้อนลายขึ้นนะหน่อยจะทางลัด <laughs> ไม่ไหว ทางลงก็มีไว้ลงครับไปย้อนลายขึ้น งานหยาบครับผมลากไม้ตรงนั้น ครับก่อนกลับโอ้ยตะคริวกินอ่าเอ้ย อะไรแพทย์อะไรขนาดนี้วะ ไปครับ ลองวี ลองวีตอนตะคริวกิน <laughs> โอ้โห ตะคริว